สวัสดีครับ มาพบกับครูอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับช่อง nana สาระจะมาแนะนำเรื่องของการแปลงเลขฐานนะครับ ในวันนี้สิ่งที่เราจะต้องแปลงนะครับ จะมีให้อยู่สองเลขฐานนั่นก็คือฐานสองกับฐานแปดซึ่งจะต้องแปลงเลขฐานสองไปเป็นฐานแปดและแปลงจากเลขฐานแปดมาเป็นเลขฐานสองซึ่งเราจะมีวิธีการทำอย่างนี้นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะใช้ในวันนี้ครับอ่ะมาดูเลขฐานสองครับเลขฐานสองนะครับที่มีนะครับตัวเลขอยู่ก็จะเป็นเพียงแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขฐานในระบบของคอมพิวเตอร์นะเมื่อเวลาที่เราแปลงเลขฐานออกมาเนี่ยนะครับซึ่งพวก Windows พวกอะไรเนี่ยเขาจะเขียนในรูปแบบของเลขฐานสองนะครับหรือที่หลายๆคนเข้าใจว่าตัวนี้คือเลข binary นะครับ อ่าทีนี้มาดูเลขฐานแปดครับฐานแปดมีตัวเลขอะไรบ้างนะครับนะตัวเลขฐานแปดครับก็จะประกอบไปด้วยตัวแรกก็คือเป็นเลขศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเลขฐานแปดจะประกอบไปด้วยตั้งแต่ตัวเลขศูนย์ถึงเจ็ดเท่านั้นนะครับรวมกันแล้วมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ โดยทุกเลขฐานจะเริ่มต้นด้วยศูนย์เสมอนะครับนะทีนี้มาดูวิธีการแปลงเลขฐานสองไปเป็นฐานแปดครับการแปลงเลขฐานสองไปเป็นเลขฐานแปดเราจะแบ่งจำนวนนะครับตัวเลขออกเป็นสามหลักนะครับจากหลังไปหน้าซึ่งเลขฐานสองนะครับมันจะประกอบไปด้วย ศูนย์และหนึ่งเท่านั้นทีนี้มาดูวิธีการแบ่งครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับนะตรงนี้จะสังเกตว่าครูจะแบ่งจากเลขข้างหลังไปข้างหน้าเห็นไหมครับแบ่งออกเป็นสามชุดนะอย่างนี้นะครับเป็นสามชุดไปเรื่อยๆทีนี้พอเราแบ่งไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเลขมันไม่ครบครับข้างหน้าเนี่ยมันไม่ครบสามหลักเราจะทำอย่างไรนะครับมันก็จะมีวิธีการก็คือเราจะเติมศูนย์ข้างหน้านะครับเพื่อให้มันครบสามหลักนะครับแต่จริงๆแล้วถ้านักเรียนนะครับทำสมมุติว่านักเรียนทำข้อสอบออกมาเนี่ยได้เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราจะไม่เขียนเลขศูนย์นำหน้านะถ้าเป็นคำตอบเราจะเริ่มต้นด้วยหนึ่งเสมอนะครับนะอ่านี่ก็คือวิธีการแบ่งนะครับอ่าทีนี้ครับพอเราแบ่งเสร็จเรียบร้อยเราจะแปลงเลขฐานสองออกไปเป็นเลขฐานแปดได้ยังไงนะครับเราจะใช้ผลเลขฐานสองนะครับอ่าขออภัยเราจะใช้ผลเลขสองยกกำลังนะครับจำนวนสามหลักนะครับซึ่งเริ่มต้นจากสองกำลังศูนย์นะครับแล้วก็สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองนะครับเราจะใช้ผลของมันนะครับนำมาบวกกันนะครับแล้วจะออกมาเป็นเลขฐานแปดนั่นเองอ่าทีนี้มาดูครับสองยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับสองยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็น นะครับหนึ่งเสมอนะครับ อะไรที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะจากนั้นครับสองยกกำลังหนึ่งนะครับจะมีค่าเป็นสองนะครับสองกำลังสองจะมีค่าเป็นสี่นะครับเวลาที่เราเอาไปใช้เราจะเอาไปแค่สี่ สอง หนึ่งนะครับเอาผลของเลขยกกำลังเราอาจจะไม่จำเลขสองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองไปก็ได้นะครับเราจะจำเพียงแค่ผลของมันนะครับนะอ่าทีนี้มาดูครับมาดูอ่าตัวนี้ครับกฎของการแปลงเลขฐานสองไปเป็นฐานแปดครับนักเรียนมาดู ใช้นะครับจะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอนะครับไม่ใช้จะมีค่าเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าอย่างไรนะครับคำว่าใช้ก็คือตัวใช้นะครับอ่าอย่างเช่นสี่ สอง หนึ่งตัวนี้ตัวไหนที่เราเอาไปใช้ครับอย่างเช่นเลขสี่เราใช้เลขตัวนี้เราจะแทนค่ามันด้วยหนึ่งนะครับอ่าสองตัวนี้นะครับเราใช้เราก็จะแทนค่าด้วยหนึ่งถ้าเราไม่ใช้จะแทนค่าเป็นศูนย์นะครับนักเรียนมาดูครับตอนแรกที่เราแบ่งไว้อย่างนี้สังเกตดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์เนี่ยนะครับที่เป็นข้างหลังตัวนี้มันมีเลขหนึ่งอยู่ตัวเดียวนะครับเลขหนึ่งอยู่ตัวเดียวนั่นมันจะเข้ากฎที่ว่าใช้เท่ากับหนึ่งนะครับเราก็จะเอาผลของมันเนี่ยครับเลขหนึ่งตัวนี้มันตรงกับฐานตัวนี้นะครับตำแหน่งตัวนี้ก็คือสองเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันจะต้องออกมาเป็นสองแน่นอนนะครับนะทีนี้มาดูวิธีการครับนี่นะครับอ่าตัวนี้ครับ อ่าใช้เท่ากับหนึ่งไม่ใช้เท่ากับศูนย์ยังเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราเอาเลขตัวเลขมาใส่ตัวนี้ครูอาอาจจะลืมใส่เข้าไปนะครับแต่ขอให้รู้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้นะครับนะที่เป็นเลขหนึ่งนะอ่าจากนั้นครับ มาดูตัวแรกครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อย่างที่ครูได้บอกไปครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ตัวนี้นะครับเราใส่ตัวเลขอ่าสี่ สอง หนึ่งทั้งหมดเลยทุกชุดไว้ก่อนนะครับเพื่อนะครับเราจะได้รู้ค่าของมันนะจากนั้นครับมาดูวิธีการครับวิธีการที่เราจะแปลงเลขฐานสองออกมาตัวแรกครับดูจากข้างหลังเลยเราทำจากข้างหลังถ้าเกิดว่าเราแบ่งไปอย่างนี้นะครับเราจะทำจากข้างหน้าก่อนก็ได้หรือทำจากข้างหลังก่อนก็ได้นะครับแต่ครูเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครูจะทำจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับนะอ่าทีนี้มาดูครับตัวนี้ศูนย์ครับตัวนี้เห็นไหมครับไม่ใช้เห็นไหมครับใช้เท่ากับหนึ่งไม่ใช้เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นศูนย์ตัวนี้ไม่ใช้เราแทนค่าเป็นศูนย์ลงไปหลักนี้ครับซึ่งตัวนี้มันมีค่าเป็นหนึ่งเนาะแต่ทีนี้ครูลืมใส่เข้าไปนะครับอ่าตัวนี้ครับ หลักนี้ใช้ครับเห็นไหมใช้มีค่าเป็นหนึ่งนะครับมีค่าเป็นหนึ่งเนี่ยใช้เพราะฉะนั้นเราเอาผลของมันดึงลงมาครับดึงลงมาตรงนี้นะครับสี่ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับนะตัวนี้เราไม่ใช้นะครับเนี่ยเราก็จะได้เป็นศูนย์ สอง ศูนย์และนะครับจากนั้นมาดูชุดต่อมาครับตัวนี้สี่ สอง หนึ่งครับสี่ สอง หนึ่งตัวนี้เรานะครับจะเอาผลของมันดึงออกมาซึ่งเราจะเอาแค่ผลตัวที่เป็นหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะออกมาเป็นสี่ สอง ศูนย์นะครับตัวนี้เห็นไหมครับเราดึงตัวเลขสองหลักตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับมีค่าเหมือนกันเลยกับตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นออกมาเป็นสี่สองศูนย์นะครับตัวนี้ครับเราใช้เพียงแค่สองกับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดึงเลขสองลงมาและดึงเลขหนึ่งออกมานะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ศูนย์ สอง หนึ่ง ตัวสุดท้ายครับก็คือศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับศูนย์ หนึ่ง หนึ่งมันก็เหมือนกับตัวนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับตัวเลขที่ออกมานะครับก็คือมีเพียงแค่สองกับหนึ่งนะครับเราจะดึงเฉพาะตัวเลข ที่เราใช้งานออกมาเท่านั้นนะครับนะ ก็จะกลายเป็นศูนย์ สอง หนึ่งอ่าทีนี้มาดูวิธีการคำนวณออกมาครับเพื่อให้ได้เป็นเลขฐานแปดนะครับอ่าเราจะนำผลลัพธ์ทั้งหมดมาบวกกันอ่าตัวนี้หมายความว่าตัวนี้ครับมันมีสองมีหนึ่งอย่างเงี้ยครับเราจะต้องเอาสองกับหนึ่งมาบวกกันนะครับหรือไม่ตัวนี้ครับที่เป็นศูนย์ สอง ศูนย์ตัวนี้เราจะเอาพวกศูนย์ สอง ศูนย์เนี่ยมาบวกกันซึ่งตัวข้างหลังเนี่ยมันจะต้องมีค่าเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมศูนย์บวกสองนะครับมีค่าเป็นสอง สองบวกศูนย์มีค่าเป็นสองครับก็จะได้เป็นสองครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับสี่บวกสองมีค่าเป็นหก หกบวกศูนย์มีค่าเป็นหกนะครับนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสี่บวกสองมีค่าเป็นหกครับศูนย์มาบวกกับหกก็ได้หกอยู่ดีนะครับส่วนตัวนี้ครับก็คือสองบวกกับหนึ่งนะครับมีค่าเป็นสามนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันสองบวกหนึ่งมีค่าเป็นสามนะครับนี่ก็คือเราได้เป็นเลขฐานแปดเสร็จเรียบร้อยครับนะเราก็จะมาสรุปอย่างนี้ครับจากตัวเลขหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ฐานสองครับเมื่อแปลงออกไปเป็นเลขฐานแปดจะมีค่าเป็นสาม สาม หก สองนะครับนะอ่านี่ก็คือวิธีการแปลงเลขฐานสองออกไปเป็นเลขฐานแปดนะครับทีนี้มาดูวิธีการแปลงเลขฐานแปดเป็นเลขฐานสองครับอย่างที่พวกเราได้รู้ไปก่อนหน้านี้ที่ครูบอกไว้ก็คือเลขฐานแปดมันเริ่มต้นจากศูนย์นะครับซึ่งก็ไล่ไปครับมีทั้งหมดแปดตัวก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีนี้มาดูวิธีการครับ วิธีการเรายังคงใช้ตัวเดิมนะครับก็คือใช้เท่ากับหนึ่งไม่ใช้เท่ากับศูนย์นะครับอ่าเลขอ่าผลของเลขยกกำลังครับ ก็เหมือนเดิมนะครับนะยังเป็นเหมือนเดิมอยู่สี่ สอง หนึ่งนะครับนะอ่าทีนี้มาดูวิธีการแปลงจากเลขฐานสองไปเป็นเลขฐานแปดครับอ่าตัวนี้มันจะออกมาเป็นสามหลักแล้วนะครับผลคำตอบที่จะไปเป็นเลขฐานสองจะตอบได้เพียงแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับอ่ามาดูเลขศูนย์ครับสมมุติว่าเรากดที่คีย์บอร์ดปุ๊บเนี่ยกดแป้นคีย์บอร์ดเลขศูนย์ที่อ่าของเราเนี่ยปุ๊บออกมา อ่าคอมพิวเตอร์ของเรามันไม่เข้าใจนะครับนักเรียนว่าเรากดเป็นเลขศูนย์เพราะฉะนั้น คอมพิวเตอร์ระบบของคอมพิวเตอร์ของพวกเราเนี่ยมันจะแปลงออกมาเป็นในรูปลักษณะที่เป็นเลขฐานหรือเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่เราเข้าใจนะครับมันจะออกมาเป็น เลขฐานสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพอเรากดเลขศูนย์ที่คีย์บอร์ดสิ่งที่จะออกมานะครับนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะเราจะเอาเลขสี่สองหนึ่งก็คือผลลัพธ์นะครับเอานำมาบวกกันนะครับและเราจะใช้กฎที่ว่าใช้เท่ากับหนึ่งไม่ใช้เท่ากับศูนย์ครับเลขศูนย์ครับอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นศูนย์ครับสี่สองหนึ่ง อะไรมั่งครับที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นศูนย์อ่าไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวที่เราไม่ใช้ครับอย่างเช่นตัวนี้ครับสี่เราไม่ใช้จะต้องแทนค่าเป็นศูนย์ สองไม่ใช้แทนค่าเป็นศูนย์ หนึ่งไม่ใช้แทนค่าเป็นศูนย์ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เลขศูนย์ของฐานแปดนะครับแปลงออกไปเป็นเลขฐานสองจะมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับทีนี้มาดูเลขหนึ่งครับหนึ่งนะครับอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งครับตัวสี่สองหนึ่งตัวนี้ครับอะไรบวกกันแล้วมีค่าเป็นหนึ่งมันมีอยู่เพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับก็คือเลขหนึ่งตัวนี้ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องมีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับนะก็คือใช้ตัวไหนเราดึงออกมานะครับนะเห็นไหมหนึ่งตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูเลขสองครับเลขสองนะครับสี่สองหนึ่งเหมือนเดิมนะครับอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสองครับสี่สองหนึ่ง อ่าตัวที่บวกกันได้ก็มีเพียงแค่สองเพียงแค่ตัวเดียวนะครับตัวมันเองเพราะฉะนั้นนะครับสี่ไม่ใช้นะครับแทนค่าเป็นศูนย์ สองใช้แทนค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งไม่ใช้แทนค่าเป็นศูนย์ครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่าทีนี้มาดูเลขสามครับเลขสามนะครับอ่าตัวไหนที่เราใช้มั่งเราใช้เพียงแค่สองกับหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสองบวกกับหนึ่งมีค่าเป็นสามครับเพราะฉะนั้นหลักข้างหลังเนี่ยเลยแทนค่าเป็นหนึ่งนะครับเข้ากฎที่ว่าใช้เท่ากับหนึ่งไม่ใช้เท่ากับศูนย์นะครับอย่างนี้นะอ่าทีนี้มาดูเลขสี่ครับเลขสี่อะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสี่ครับในผลลัพธ์ตัวนี้ซึ่งก็มีเพียงแค่สี่เพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราดึงตัวนี้ลงมาเลยนะครับก็คือสี่เราใช้เราแทนค่าเป็นหนึ่งครับสองไม่ใช้แทนค่าเป็นศูนย์ หนึ่งไม่ใช้แทนค่าเป็นศูนย์อย่างนี้นะครับเลขห้าครับเลขห้าอ่าตัวไหนที่เราใช้มั่งตัวที่เราใช้ครับมันมีเพียงแค่เลขสี่กับหนึ่งครับสี่บวกหนึ่งมีค่าเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นหลักนี้เราใช้ครับแทนค่าเป็นหนึ่งหลักนี้เราใช้แทนค่าเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาคือหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนะอ่ะทีนี้มาดูเลขหกครับเลขหกนะครับอ่าตัวไหนบ้างที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นหกนั่นก็คือสี่กับสองใช่ไหมครับบวกกันแล้วมีค่าเป็นหกเพราะฉะนั้นนะครับเราจะใช้ตัวนี้นะครับนะหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับเห็นไหมสี่บวกสองมีค่าเป็นหกนะครับตัวสุดท้ายครับเลขเจ็ดอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นเจ็ดครับสี่ สอง หนึ่ง สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาครับเราใช้มันทุกตัวเลยผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับนะ อ่าทีนี้ครับ เราจะมาสรุปเรื่องของตัวเลขของฐานแปดกันนะครับการแปลงเลขฐานแปดเป็นเลขฐานสองครับศูนย์จะออกมาเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับสองเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับสามเป็นศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับสี่เป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้าเป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับหกเป็นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับและตัวสุดท้ายก็คือเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ใครไม่ถนัดในการคำนวณนักเรียนจะจำไปก็ได้นะครับจำไปใช้ก็ได้นะจะสังเกตว่าตัวแรกครับมันเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ดเห็นไหมครับเราถ้าเกิดว่าเราจำเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นตัวต่อมาครับศูนย์ หนึ่ง สิบ สิบเอ็ดเหมือนกันเพียงแค่เราเติมเลขตัวข้างหน้าเข้ามาแค่นั้นเองนะครับนะอ่าทีนี้มาดูโจทย์ครับถ้าสมมุติเราไปเจอโจทย์ครับอย่างเช่นอย่างนี้ครับเจ็ด สี่ สองฐานแปดแปลงไปเป็นเลขฐานสองนักเรียนสังเกตดูตรงนี้นะครับเจ็ด สี่ สองฐานแปดเลขฐานแปดจะมีตัวเลขไม่มีแปดไม่มีเก้านะครับนักเรียนจะเป็นไปได้เพียงแค่ศูนย์ถึงเจ็ดเท่านั้นนะครับอ่าส่วนของฐานสองตัวนี้เลขที่จะออกมาจะเป็นไปได้เพียงแค่ศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะครับนะมาดูวิธีการแปลงครับวิธีการแปลงอันดับแรกครับให้นักเรียนแยกนะครับแยกตัวโจทย์ออกมาตัวนี้ครับเจ็ด สี่ สองนะเราแยกเจ็ดออกมานะครับแยกสี่ออกมาแยกสองออกมาจากนั้นเรามาหาผลลัพธ์ทีละตัวนะครับนะซึ่งผลลัพธ์เราก็คือสี่ สอง หนึ่งนั่นแหละจากผลของเลขยกกำลังสองกำลังศูนย์ สองกำลังหนึ่ง สองกำลังสองนะครับนะทีนี้มาดูครับเจ็ดออกมาครับเราใช้ทุกตัวเห็นไหมครับสี่ สอง หนึ่งบวกกันมีค่าเป็นเจ็ดเราเลยแทนด้วยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหลักไหนที่เราใช้เราแทนค่าเป็นหนึ่งครับส่วนเลขสี่ครับตอนนี้ครูมั่นใจว่านักเรียนสามารถรู้แล้วล่ะว่าสี่ตัวนี้มันจะต้องออกเป็นเลขอะไร อะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสี่ครับสี่ สอง หนึ่งซึ่งมีเพียงแค่สี่เพียงแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องออกมาเป็นหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับนะจากนั้นเลขสองครับอะไรที่บวกกันแล้วมีค่าเป็นสองครับสี่ สอง หนึ่งตัวนี้ซึ่งเราใช้เพียงแค่เลขสองตัวเดียวใช่ไหมครับถ้าบวกกับตัวอื่นมันเกินตัวอื่นเราก็เลยไม่ใช้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกมาคืออ่าศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับนะทีนี้มาสรุปคำตอบครับคำตอบนะครับก็คือเจ็ด สี่ สองฐานแปดนะครับจะมีค่าเป็นนะครับตัวแรกก็คือ เราจะนำผลนะครับของตัวแรกมาเขียนเรียงกันนะครับไปจนถึงตัวสุดท้ายตัวแรกก็คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์และสุดท้ายก็คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับฐานสองนะครับนะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนักเรียนใครมีข้อสงสัยก็ถามมาได้นะครับจะเม้นใต้คลิปก็ได้นะครับถามครูมาเดี๋ยวครูตอบให้นะครับนักเรียน และสุดท้ายนะครับฝากกด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับกดติดตามช่องให้ครูด้วยนะจะถือว่าเป็นกำลังใจในการให้ครูได้มาทำสื่อการสอนและก็ทำคลิปให้กับพวกเราต่อไปในข้างหน้านะครับ อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ในการแปลงเลขฐานครับ สวัสดีครับ